ฝังเข้าไปฝังพุกได้สบาย สรุปให้เลยนะครับ ตัวนี้คือตัวจบทุกงานจริงๆเลย พอมันเป็นตัว แปดสิบห้า นิวตันนะ งานที่ต้องใช้แรงมากๆ ตัวนี้ก็เลยทำงานได้แถมมีกระแทกให้มานะครับ ก็เป็นทางเลือกนะครับสำหรับเพื่อนๆใช้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาลองงานเจาะปูนนะครับ ของเจ้าตัวนี้นะครับ SCDI หนึ่งศูนย์ห้า นะนะลองเจาะกันดูหลังจากที่พรีวิวไปสักเล็กน้อยแล้ว ตัวนี้เป็นตัวถอดหัวได้ แปดสิบห้า นิวตันเมตรนะครับนะนี่นี่หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะ มันจับได้สูงสุด สิบ มิลนะดอก สิบ มิลเลยนะ จับสูงสุดเลยแล้วกันอ่ะไปเจาะกระแทก อันนี้เบอร์หนึ่งนะไปเบอร์สองฝังเข้าไปฝังพุกได้สบาย ระดับนี้แข็งมากนะครับ บอกเลย ถึงบอกว่าเจ้าตัวนี้แรงมากนะ แปดสิบห้า นิวตันเมตรสบายสบายนี้เรามาขัน นี่ตัวสกรูยาวแบบนี้ลงไม้มั่งนะครับ ไม้เนื้อแข็งโป๊กเลยนะ จะไหวไหมเราจะเริ่มเริ่มดูที่คลัชเบอร์หนึ่งนะครับนะเป็นแบบขันนะ มาลุย อ่าตัดแล้วนะ ต่อไปเบอร์อ่าสักถ้าอย่างนี้น่าจะสักเบอร์หกเบอร์เจ็ดแล้วกันโอ้ยทะลุสบาย โคตรแรงอ่ะ ยิงหลังคาสบายเลยเบอร์เจ็ดยังทะลุไม้เนื้อแข็งแบบสบายสบายเลยครับ คัดแข็งมากนะ มันเหมาะกับงานหลังคางานอะไรเลยนะครับเนี่ยโอเค ก็สรุปว่าเจ้าตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มนะครับ SCDI หนึ่งศูนย์ห้า เนี่ย ถ้าใครชอบเจ้าตัวที่เป็น สิบหก โวลต์นะครับ ที่เป็นเอ่อสองศูนย์สี่เนาะ ซี ดี สองศูนย์สี่ ตัวเนี้ยแรงเหมือนกัน แล้วก็ได้มาซึ่งการเป็นตัวกระแทกด้วย เราก็เหมือนได้ได้เจาะกระแทกมาด้วย แล้วก็ได้ไขควงกระแทกมาด้วย ซึ่งการกระแทกก็แรงใช้ได้เลยนะครับ แรงใช้ได้เลย